อยากรู้ไหมครับว่า เหล็กเส้นกลม สอง หุน สาม หุน สี่ หุนเนี่ยที่ช่างเรียกกันเนี่ยคืออะไร คำว่าเหล็กเส้นกลมก่อนนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า round bar เพราะฉะนั้นตัวอักษรจะแทนด้วย อาร์ บี ทีนี้นะครับ คำว่าหุนเนี่ยก็คือเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง นิ้วนะครับมีทั้งหมด แปด หุน เท่ากับ ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร เหล็กจะวัดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นมิลลิเมตรนะเพราะฉะนั้นเหล็กเส้นกลม สอง หุน ก็คือ สองส่วนแปด คูณ ยี่สิบห้าจุดสี่ เท่ากับ อาร์ บี หก มิลลิเมตร เหล็ก สาม หุน เท่ากับ สามส่วนแปด คูณ ยี่สิบห้าจุดสี่ เท่ากับเหล็ก อาร์ บี เก้า มิลลิเมตร เหล็ก สี่ หุน เท่ากับ สี่ส่วนแปด คูณ ยี่สิบห้าจุดสี่ เท่ากับเหล็ก อาร์ บี สิบสอง มิลลิเมตร ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ